เจ้า ห้าห้าศูนย์ นะครับ เบอร์ สิบเอ็ด ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดหก กรัม ไม่ธรรมดานะ บวก insole สองข้างก็โลหนึ่งอะ สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับ หลังจากที่เราได้ลองชั่งน้ำหนักนะครับ เจ้าตัว ห้าห้าศูนย์ กับเจ้า Legacy นะครับ ห้าเจ็ดสี่ Legacy ไปแล้วเนี่ย ก็เลย ที่เกริ่นไว้ตอนนู้นเลยนะครับ บอกว่า เอ๊ะ เกริ่นในเพจนะครับ <laughs> บอกว่า เอ๊ะ ในรองเท้าที่ลักษณะใกล้ๆกันเนี่ย นี่ทรงแบบเนี้ยที่ออกแนวหนังอย่างเงี้ย มันมีรุ่นไหนที่พอจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมนะครับ ก็เลยมาเจอตัวนี้ครับ ตัว ห้าห้าศูนย์ แล้วก็ตัว ห้าเจ็ดสี่ Legacy ห้าเจ็ดสี่ Legacy อยู่ที่ สามพันห้า สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาป้ายเนาะ ส่วน ห้าห้าศูนย์ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันจนเกินไปนะครับ เพราะอะไรถึงเอามาเปรียบเทียบกัน นี่เลยครับ ทรงรองเท้านะฮะ ทรงรองเท้ามัน ผมถือว่ามันใกล้เคียงกันมาก เนื่องจากว่า ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย ห้าเจ็ดสี่ Legacy เนี่ย หน้าเท้ามันจะเรียวกว่า ห้าเจ็ดสี่ ปกตินิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ตัว ห้าห้าศูนย์ เนี่ยเขาก็จะเรียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เลือกมาเนี่ย ผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะครับ หน้าเท้า สอง อี เนี่ย ผมก็เลยเลือก ห้าห้าศูนย์ มาเป็นตัว สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ ก็คือ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ ตัวนี้ผลิตเดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Made in China เนาะ โอเค ส่วนตัว Legacy เนี่ย ผมไปได้ตัว เบอร์ สิบ นะครับ เบอร์ สิบ ถามว่าทำไมถึงเลือกเบอร์ สิบ มา เนื่องจากว่ามันไม่มีไซส์แล้ว <laughs> คิดช้าไปหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าน่าเสียดายมาก แต่ข้อดีของเขาก็คือพอใส่เบอร์ สิบ แล้วเนี่ย แม้จะบีบหน้าเท้านิดหน่อย พอใส่ไปสัก สักพักหนึ่งนะครับ คือ เอ่อ ตอนรีวิวตัว Legacy ผมบอกว่าเป็นหนัง หนังสังเคราะห์ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังแท้นะครับ เพราะว่ามันมีความยืดออกมาได้แบบตอนนี้ใส่สบายเลย ใส่พอดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่า เอ่อ มัน มันบีบหน้าเท้าแล้ว มันกระชับพอดีนะครับ แต่ด้วยรูปทรงนะครับของเขาเนี่ย เนี่ย หน้าเท้าเขาเรียวๆคล้ายๆกัน ก็เลยเอามาเจอกันหน่อยดีกว่า อ่ะ เราเริ่มจากตัว ห้าห้าศูนย์ ก่อนนะครับ สเปคย้อนหลังกันอีกนิดหนึ่งนะฮะ ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวขายมาตรฐานนะครับ ก็ต้องบอกมาตรฐานนะครับ ตัวหนังเป็นหนังเรียบนะครับ เป็นหนังเรียบ มีรูเล็กๆๆๆๆๆนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีเชือกแบบธรรมดาข้างหน้าเป็น พิมพ์ New Balance บาสเกตบอลนะครับ เป็นรองเท้าบาสเนาะ กลับไป ดูตัวรีวิว ห้าห้าศูนย์ ที่ผมทำไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆ แล้วก็คลิปด้วยขอบแดงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ตัว N เป็นวัสดุสังเคราะห์นุ่มนะครับ นูนขึ้นมาสวยเลยนะครับ ตัวพื้น ครอบด้วยด้านนอกมีตัวล็อกข้อเท้า มันเป็นรองเท้าบาส เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างให้ความสำคัญกับ ตรงช่วงข้อเท้าพอสมควรนะครับ การพลิกว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นพื้นรองเท้าบาสก็จะตัดตรงๆ อย่างเงี้ยนะครับ midsole เป็น เป็นแบบคล้ายๆเป็นตัวยางเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว midsole กับ outsole เนี่ยเหมือนเป็นมันมันคือตัวที่เคยทำขายสมัยนู้นเลยนะครับที่ออกมา เพราะฉะนั้นยางก็คือเขาทำแบบเดิมเลย ก็คือเป็นยางที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็มีความ หนาหนึบนะครับ คือรองเท้าบาสว่างั้นเถอะนะฮะ เขาก็เลยมาทำใหม่ยุคนี้เขาก็เลยใช้ insole ที่ช่วยนะครับ ในการที่จะทำให้มันใส่สบายขึ้นก็คือเป็น insole ที่เป็น OrthoLite แบบ สอง ชั้น นะครับ ก็นุ่มหนึบเลยแหละนะครับ เหมือนกับว่าตัวบน ตัวตัวตัวฟ้าเนี่ยนะครับ แถบข้างบนเนี่ยนะ มันจะ นุ่มกว่าตัวดำเนี่ยจะหนึบกว่านะครับ ก็คือเป็น OrthoLite สองชั้น มีตัวรองตรงอุ้งเท้าให้ ข้างในเป็นยังไงเป็นแบบรองเท้าสมัยก่อนเลยนะครับนะฮะเห็นไหมฮะ ผมใช้แสงธรรมชาตินะ อาจจะมีเงานะฮะ ข้างในจะเป็นกระดาษ มันคือรองเท้ายุคก่อนนะ ต้องพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นข้างในเมื่อก่อนรองเท้าเขาเป็นกระดาษ เอามาทำใหม่ก็คือ ทำเหมือนเดิมเลย อ่ะ ถัดไปเป็น Legacy พอ พอ มาเป็น Legacy ห้าเจ็ดสี่ Legacy นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือหนังเนี่ย ในราคา สามพันห้าร้อย คุณได้หนังที่นุ่มเลย นุ่มมากในส่วนของ toe box เนาะ อ่า spec ของเขาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเขาเป็น มีความหนาที่ ตัว midsole เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าเจ็ดสี่ ปกติ แล้วก็ส่วนตรง end cap ตรงเนี้ยความหนาเท่ากันกับตัว ตัว ห้าเจ็ดสี่ ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะทำ ลูกเล่นออกมาก็คือยื่นคำว่า end cap ออกมา เนาะ end cap เนี่ยตัว E นะครับก็จะตรงกับตัว N นะสังเกตนะ เวลาไปเจอจะได้ ไม่โดนหลอกนะครับ ห้าเจ็ดสี่ ข้างบน upper นี่คือทำลวดลาย pattern ต่างๆ format ต่างๆ ก็คือ ห้าเจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็ มีตัว หนัง สอง ชั้น ชั้นล่างเป็นสีขาว ตัวตัวพื้นหนังทั้งหมดนี่เป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีมนะนะ โอเค มาต่อกันที่ด้านใน ด้านในของตัว ห้าเจ็ดสี่ Legacy นะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย เขาให้อะไร เขาให้เป็น insole แบบ ต้องบอกว่ามันเป็น insole คนละแบบกับ ห้าเจ็ดสี่ ปกติ มันออกแนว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 พื้น insole ของ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ อา อาจจะต้องเอามาเจอกันอีกสักทีนะ มันจะเป็นหนึบอ่ะ มันจะเป็นพื้นหนึบนะครับ อพอเอามารวมกันกับพื้น End Cap นะครับ ที่อารมณ์ของเขาก็คือเน้นหนึบอยู่แล้ว แล้วก็ในในออกไปในทางหนึบนะครับ ไม่ไม่เป็นเด้งนิดๆนะ พอรวมกับความหนาของ วี เอ กลายเป็นว่าคู่นี้ใส่สบายนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนแรกกันก่อนสำหรับ สอง รุ่นนี้ อันนี้เป็นเบอร์ สิบเอ็ด อันนี้เป็นเบอร์ สิบ โอเค มันอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องวัสดุน้ำหนักบ้างเล็กน้อย แต่ว่ามันก็ถือว่าอ่ะ ถั่วๆไป มาลองดูสิ เจ้า ห้าห้าศูนย์ นะครับ เบอร์ สิบเอ็ด ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดหก กรัม ไม่ธรรมดานะ บวก insole สองข้างก็โลหนึ่งอะเบอร์ สิบเอ็ด ส่วน ห้าเจ็ดสี่ Legacy เบอร์ สี่สิบสี่ สี่ร้อยสิบสี่จุดสอง ถามว่าเบากว่ามากไหม คือถ้าเป็นไซส์เดียวกันก็คือ ห้าห้าศูนย์ เนี่ย ผม ผมก็คิดว่ามันคงไม่ได้ต่ำกว่านี้มาก ยังไง ห้าห้าศูนย์ ก็หนักกว่าเนาะ ในเรื่องน้ำหนักก็คือ อืม ก็ต้องบอกว่าพอไหวอะ พอไหว แต่ว่า ห้าห้าศูนย์ สองข้างก็โลหนึ่งอะ อันนี้ก็เกือบโลนะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ลงพื้นเนี่ย เวลาเราเดินเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะลงตุบๆกว่า โอเค เรื่องแรกที่เราจะมาเปรียบเทียบในความเป็น Legacy กับตัว ห้าห้าศูนย์ นะครับ อย่างแรก toe box เลย toe box ของตัว ห้าห้าศูนย์ มันจะแคบกว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่ collab ถ้าเป็นหนังแท้เนี่ย ผมว่าหน้ามันมันน่าจะยืดนะนะครับ แล้วเหมาะกับคนหน้าเท้าหน้าเท้าปกติมากกว่า ก็คือหน้าเท้าดีสำหรับผู้ชายเนาะนะครับ มากกว่าสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างเนี่ย อืม ก็อาจจะต้องเผื่อไซส์เหมือนผมเนี่ย ห้าห้าศูนย์ ผมเสือเผื่อนะครับ วัสดุเป็นยังไงบ้าง Legacy กับ ห้าห้าศูนย์ ผมมองว่าตัววัสดุเนี่ยคุณภาพเดียวกัน ไม่ได้ต่างกันนะครับ คืออมีความเนียบนะครับ มีความเขาเรียกผิวสัมผัสที่ดี หนังก็ดี หนังดีทั้งคู่นะฮะ ตัวความเนียบนะครับ ในเรื่องของการตัดเย็บเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตัดเย็บดีมากอะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ระยะ ฝีเข็มมองเห็นไหมครับ ฝีเข็มสม่ำเสมอ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ ในหลายๆรุ่นเนี่ย เวลาถามโดยเฉพาะ ห้าสามศูนย์ ที่ถามผมบ่อยเนี่ย ถ้าฝีเข็มไม่ค่อยสม่ำเสมอเนี่ย คือกว้างมากแล้วก็แคบมากเนี่ย อยู่ในคู่เดียวข้างเดียวกันเนี่ย ผมก็จะมองว่าไม่ใช่ละ น่าจะออกไปแนวทางของปลอมละนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฝีเข็มสวยสม่ำเสมอ อ่า ส่วน Legacy ห้าเจ็ดสี่ Legacy ฝีเข็ม ก็สวยสม่ำเสมอ เนี่ยผม ผมตอนแรกผมบอกเป็นหนังสังเคราะห์ ตอนนี้ผมคิดว่าหนังแท้แล้วแหละ เพราะว่าตัวขอบเวลาตัวเย็บเนี่ย มัน มันมีความจมตรงข้างรูที่เย็บอะครับ คือถ้าหนังสังเคราะห์มันจะแข็งกว่านี้ อันเนี้ยยิ่งใส่ยิ่งนิ่มอะ นิ่มมากอะ ผม ผมเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ไปเอาไว้ตั้งแต่ช่วงที่มีคู่สีแรกๆมา เพราะเรามองว่ามัน มันแค่เพิ่มความหนาของ อี วี เอ ไม่น่าจะดี ต้องบอกว่าเสียดายที่สุดเลยนะ ถ้ามาเนี่ยคงต้องจัดนะครับสำหรับ Legacy อ่ะ นี่คือความเหมือนในเรื่องวัสดุ เอาละต่อไปเป็นเรื่องของอารมณ์การใส่นะครับ อารมณ์การใส่เนี่ย พอด้วยพื้นฐานของ ห้าห้าศูนย์ มันหนักกว่าเนี่ย แม้จะได้ insole ที่เป็น Ortholite มาช่วยนะครับ พอเดินจริงๆเนี่ย ความสบายเนี่ย Legacy ใส่สบาย ทั้งวันได้ดีกว่านะครับ ด้วยน้ำหนักที่ประมาณ สี่ร้อย กรัมต่อข้างเนี่ย กับ ห้าร้อย กรัมต่อข้าง น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมเนี่ย ไปเจอตัว เอ่อ แปดเจ็ดแปด ที่ดูเบาๆเนี่ย ก็คือประมาณ สามร้อยแปดสิบ ตัวนั้นเนี่ย เหมือนจะ สี่ร้อย กว่าก็จริง แต่ว่าพอลงน้ำหนักแล้วเนี่ย ตัวนี้ให้น้ำหนักที่ดีมากนะครับ น้ำหนักที่ลงเนี่ยมันดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการลงน้ำหนักการใส่สบายเนี่ย ผมให้ Legacy ดีกว่านะครับ ต่อไป จังหวะการเดินเป็นยังไง จังหวะการเดิน ผมอยากให้ดูตรงนี้ นี่ ด้านท้ายเห็นไหมฮะ ด้านนี้ท้ายของ Legacy ตัดโค้งขึ้น อันนี้ปักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเดินเนี่ย ห้าเจ็ดสี่ เดิน smooth กว่านะครับ smooth กว่า เดินได้ดีกว่า อันนี้จะดังตึกตึกเนี่ยตึกอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องการเดินความสบาย Legacy ชนะ เอาละสิ ราคาต่างกันก็ประมาณ เจ็ดร้อย นะ ประมาณ เจ็ดร้อย แล้วข้อดีของ ห้าห้าศูนย์ มีไหมอ่ะ ห้าห้าศูนย์ ได้ในเรื่องวัสดุอย่างเดียวเลย ผมต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ได้ความเนี้ยบ ได้ความ เนี้ยบในการตัดเย็บ แล้วก็ได้เรื่องของวัสดุ ถ้าวัดกันตรงๆความสบาย ห้าเจ็ดสี่ Legacy กินขาด เนาะ อันนี้ก็ต้องว่ากันตรงๆนะ ในราคาที่ ต่ำลงมาด้วยนะ ผมว่าตัว ห้าเจ็ดสี่ Legacy นี่แหละจะเป็นตัวใหม่ของ ห้าเจ็ดสี่ ที่จะทำให้ มันมันเปลี่ยนความเป็น ห้าเจ็ดสี่ ไปเลยนะครับ แล้ว ห้าห้าศูนย์ ทำไมมันยังแบบมีออกสีใหม่มาเรื่อยๆ ก็ต้องยอมรับว่าด้วยความเป็น ห้าห้าศูนย์ หนึ่งเนี่ย วัสดุดี สอง ทรง ทรงเนี่ยคือจอแดนเลยนะครับ ใครที่ ไม่ชอบหรือว่าดูว่าตัว Nike Jordan มันมันเยอะไปหน่อย พอมาใส่แบบเนี้ย มันแตกต่างไง เออมันแตกต่างยิ่งมี collab จาก Aimé Leon Dore นะครับ ที่สีแบบละมุนเยอะแยะเลยนะทำให้ มัน ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ห้าห้าศูนย์ จึงมีความนิยมในหมู่วัยรุ่นมากกว่า ก็ต้องถามรุ่นผมเนี่ย รุ่นผมรุ่นยุคเด็ก เก้าสิบ เนี่ย ผมมองว่าการใส่สบายทั้งวันดีกว่า เนาะ แต่ถ้าเอาเด้งเลยนะ เอากระชับ เอาเด้งตึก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 เลยเนี่ย ก็ ห้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้คือ การเปรียบเทียบแบบตรงไปตรงมาของผู้ใช้งานระหว่าง New Balance ห้าห้าศูนย์ และ New Balance ห้าเจ็ดสี่ Legacy สวัสดีครับผม